تفاءلت دوما برب قدير، برب عطوف لطيف.
สลามอะลัยกุม
สลาม
เอ้ามาทำอะไรคนเดียวเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็หัวใจของฉันน่ะสิอ่อนแอมากเลยช่วงเนี้ย
อืมว่าแต่ เป็นเรื่องอะไรล่ะ
ก็เรื่องทั่วๆไปเนี่ยแหละ
อืม เราก็พอมีทางออกนะ
ยังไงล่ะ
เนี่ยก็ใกล้เดือนก็ใกล้เดือนรอมฎอนเต็มที่แล้วนะ อืมนายได้เตรียมตัวอะไรไว้หรือบ้าง
จะรอมฎอนแล้วเหรอนี่
อ้าวใช่สิ
ฉันไม่รู้อะไรเลยนี่
อืม นายอะ อาจจะยุ่งมากเกินไป นะ เราคิดว่าช่วงเนี้ยก็ใกล้เดือนรอมฎอนเต็มที่แล้วเราอยากให้นายอะ เตรียมตัวได้แล้วนะ ในเดือนรอมฎอนเนี่ยนะ จะเป็นการต่อสู้ระหว่างเรากับนัฟซูเท่านั้นจะไม่มีชัยฏอนมารบกวนเราอีกแล้ว ยังไงก็เราอยากให้นายเนี่ย พยายามเข้มแข็งเอาไว้นะ อยากให้นายอ่ะพิชิตความตักวากับอัลลอฮ์ให้ได้นะอยากให้นายอ่ะ เปลี่ยนหัวใจเปลี่ยนพฤติกรรมในเดือนนี้นะ แล้วเราก็ขอดุอาให้นายนะ
แล้วก็รอคารอนมากขอบใจนายมากนะ
อืมไม่เป็นไรไป สู้ๆนะ
اللهم لك صمنا وبك آمنا وعلى رزقك أفطرنا برحمتك يا أرحم الراحمين.
เนื่องในโอกาสเดือนรอมฎอนอัลกะรีมในปีนี้
เราขอดุอาให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
เพื่อที่พวกท่านจะได้ประกอบทำอามัลอิบาดัตได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบ
สลาม
รอมฎอนกะรีม
รอมฎอนคารีม
รู้สึกอ่อนแอเหมือนได้แพ้ ต่อสิ่งใด เป็นเช่นนี้ เรื่อยไป